โพชฌังโคสติสังขาโตธัมมานังวิจโยตถา วิริยัมปีติปัสสัทธิโพชฌังคาจตถาปะเร สมาธุเปกขโพชฌังคา สัตเตเตสัพพทัสสินามุนินาสัมมทัคขาตา ภาวิตาภหุลีกตา สังวัตตันติอภิญญายนิพพานายจะโพธิยา เอเตนะสัจวัชเชนะโสทิเตโหตุสัพพทา เอกัสมิงสมเยนาโทโมคคัลลานันจกัสสปังคิลาเนทุขิเตทิสวา โพชังเคสัตตเทสยิเตจะตังอภินันทิตวา โรคามุจจิงสุตังคะเน เอเตนะสัจวัชเชนะโสทิเตโหตุสัพพทา เอกทาธรรมราชาปิเค ลัญเยนาภิปิริโต จุนทัตเถเรนะตันเยวพนาเปตวานสาครัง สัมโมทิตวาจะอาพาธาตัมหาวุฒาสิทานาโส เอเตนะสัจวัชเชนะโสทิเตโหตุสัพพทา ปะหีนาเตจะอาพาธาตินันนัมปิมเหสินังมัคคาหตกิเลสาวปัตตานุปัตติธรรมตัง เอเตนะสัจวัชเชนะโสทิเตโหตุสัพพทา